กูว่าแล้วใส่ใส่อีวิวแล้วเดินไปเดินไปบ้าน มันมืด
ล้มล้มล้ม ขาอ่อนไม่ใช่ไม่ได้กินข้าว
ไอ้ใครมีโล่บอกแปลกแล้วกูเก็บเองว่ะ
โล่อะไร
เนี่ยกูตีให้อยู่เนี่ย ไม่รู้เลยมีเวลา
ไม่มี
ไม่มีพอยต์เลยเหรอสักสองพอยต์
มีแต่มีมีแต่ไม่อยากใช้ใช้ แต่เยอะไปหน่อย
มันก็ซื้อตั้งสิบนึงไอ้เหี้ย
ก็ซื้อสักสิบพอยต์ไงเออ
แป๊บ ดูเปิดพอยต์กูเดียว ขอมาโข หน่อยอาทิตย์ลงมาไม่ติด
มาโข
มึงเอามาโขน้องแจ็คกูดิ
ให้ไง
แล้วไอ้ไอ้
กูไม่มีกูไม่มีตัว
ไม่รู้คนเดียวโปรแกรมกูอะไรอยู่เนี่ย
มันไม่เจอโปรแกรมมันหายไปไหนวะมันเหมือนโดนล้าง
หายเดี๋ยวกูหาย
อยู่ใน ts นู้นไหมเหรอ
เอ๊ะแจ็คโหลดไปเลย
มาโข
มาโข
ติดชัวร์
ทำไมกูไม่เห็นอะไรเลยวะ
แค่นั้นพอ แชมป์อยู่ไหนครับผม
ไม่เอาสั่งที่วันพอยสั่งเมื่อวานไม่เอาแล้วนะ
เอาแบบสุภาพ ครับ ด่ารัว
แล้วแต่แต่ไม่เอาแบบวันพอยเมื่อวานนะไปไหนก็ไม่รู้เรื่อง
ไปไหน
เดี๋ยวหน้าแปดช่องมันเดี๋ยวหน้าแปดช่อง
แชมป์เดี๋ยวเดี๋ยวผมรับตี้เดี๋ยวผมพาเข้าบ้านแป๊บนึง มาหาผมที่ที่ที่รับคนเมื่อกี้ ไปอยู่ปะ แชมป์ครับ
Okay, I found a uh, hostile helicopter west of your position.
เด็ดเลย เล่นเล่นอยู่โดนจับโดนหิ้วกลางวอลไม่รู้
มันจับเรื่องอะไรแม่เข้าประชุมสภาอ่ะ
รับตี้ผมอ่ะ ดึงให้
สัตว์ถอดการอยู่ไหนวะ
อยู่ใน วี ไอ พี
วี ไอ พี
นายนายนาย save เลยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายไปสร้างสร้างคิวสองแล้วกันถ้างั้นอ่ะเอาชื่อคล้ายผมก็ได้ ชื่อเหมือนผมเลยอ่ะ
ว่ามุกไปไม่พอสองอันยิดเช่ฟุกจริง
สวัสดีสวัสดีครับผม
ไอ้แบ๊
สวัสดีครับครับผมครับ
สไนมา
ๆเฮ้ยนี่มันที่แบงค์มุกแคชโอ้ย
กูยัง
ไม่ว่านึกว่าใคร
กูยังไม่รู้เซฟเลยกูไม่ได้เล่นนะ
โหลดเลยโหลดโหลดโหลด
มาสองสามวันหายหน้านะครับขบูตีน
เล่นไปเล่นไปเนี่ยไม่อยู่หลายวัน
ไม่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 มีตัวนะ
เดนิรัว
อะไร
ตัวไม่มี
ก็ใช่นี่ครับ
มีรหัสให้เล่นปะ
ของมันไม่มีของนี่หว่า
เออมีรหัสเล่นปะ
พอมีพอยป่ะ
ใช่ สามสิบร้อย
ก็ตัวคนที่ไม่มาวอลวันนี้ให้เล่นไง
เออเดี๋ยวรอไลโน่เดี๋ยวไลโน่ก็จัดให้เองเลย
ไดโน่ไม่มา
มึงมึงรอไลโน่นะแม่ประมาณสักสามอาทิตย์แต่มึงได้เล่น
สามอาทิตย์
อ้าว ไลโน่ไหน
เจ๊ไล่ออกว่า
เหี้ยเออ
อ่ะอ่ะอ่ะจะตันเลยตีออกจะตันเลยฮะว่าไง
จะให้กูทำอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงต้องดูคนก่อนแม่เพื่อน
โหลดโหลดไหนวะเจนมันมันมีสี่แผ่นอะ
ไม่รู้อ่ะ
ให้กูใส่กิมินิใช่ไหม
ไม่มึงถามกูว่ามีร้อยไหมอ่ะ
อ๋อกูกูจะซื้อ วี ไอ พี มันไงไม่รู้มันจะมาหลายวันไหมไม่รู้เนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูมามาทุกวันเออวันนี้ว่างก็เพื่อน
บ้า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 ว่างทุกวันว่ะมึงไปเติมห้าสิบแบบมึงได้เลย วี ไอ พี
หรอ
อ่า
ฝนฝนตกออกไม่ได้ฝนตก
เจนรู้กูว่ามาดิ
มึงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ที่
เจนเจน
กลางพีเค
ว่าไง
ไอสัตว์มึงให้กูใส่อะไรเนี่ย
กลางเคทางขวา
มึงใส่เหมือนเดิมถ้ามันแล้วก็ถึงก็ใส่เหมือนเดิมไปเลย
นี่มึงมาเนี่ยเฮ้ย
ใช่ปะล่ะ
ก็ถอดการ์ดไอ้เวร
ใช่กูใช่กูใช่เนี่ยเขาได้แล้วเป็นไงสองอันเลย
เย้ยชวนกิวหน่อยเย้ย
ครับพี่แบงค์ครับพี่แบงค์ขอดูของให้ดิพี่
เฮ้ย
ขอดูของพี่หน่อยพี่พี่มั่นใจในตัวเองไหมโอ้ของโอ้โหบวกแปดบวกเก้าด้วยเฮ้ยได้มึงรู้ว่าทำไมกูพูดแบบนี้นะไม่ใช่มึงแบง
แบงค์อยู่ข้างบนนะ
นี่ไงแบงค์เว้ยเฮ้ยมันมีสองแบงค์เลยเนี่ยเอาไงดีวะให้ใครคุมดีวะเนี่ย เรากลัวไม่ติดทำไมไม่ติดอ่ะจ๊ะ แบงค์เคยบอก
ใส่เก้าอ่ะ
User was moved to your User joined your channel.
เจนกูขอเล่นสกอร์แล้วเจนขอเล่นสกอร์แล้ว
ไอสัตว์ไม่เอาเหมือน เอ เอส นะสกอร์โคตรเยอะ
เอาไงดีวะเนี่ย
เจนขอเล่นสกอร์แล้วมึงก็รู้อยู่ไง
กะโลกะโลไงรู้รู้รู้
ได้การใจเดินมาเห็นดีกูนึกว่า เฮ้ยจะมาด่ากู
ไม่ดีแม่
เนี่ย ให้ใครให้ใครคุมแรงเนี่ยกูคิดกัน น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่น
น้อง
กูเล่นสกอร์หน้าเดี๋ยวกูเล่นสกอร์หน้า เออเออขอบวกแปดนี่เออ
มี
สกอร์หน้ามีเยอะป่ะ
โอ้โห
มึงเล่นมึงเล่นสกอร์หลังนะ
เขามีเขามีเขามีมัฟเดโบบวกแปดทุกคนอ่ะมึงมึงคิดว่ามึงดีกว่าเขาปะล่ะ
ดีสิบไอ้นี่ไงเดี๋ยว พี่บวกห้าพอ
ไปโอดีกว่า
เออ
เล่นดิครับ
ทั่วแล้วทั่วแล้ว
กูกูยังจะลืมเลยเนี่ย
เล่นดิครับ
เอาเดี๋ยวกูปลาเองกูปลาเอง
วิวิเนี่ยวงวิอะไรว่า
มึงเข้าใจคำว่าสลิมมะ
เล่นวงเล่นวิกว่ายังมันกว่าเลย
วิมีแล้ววิมีใจเฉยเหมือนมีแปดตัว
ก็ได้เดี๋ยวเล่นสลิมให้นะ
เออไปเอามาก่อนวันนี้เบลน้อย
ไอสัตว์โลใส่กบแดงใช่ไหม
แต่ฮอนเนี่ย
สัตว์ไม่เล่นฮอนตอนนี้
นั่นไงผมว่าคนเลยเกอกิวแล้วนี่ถ้ามันไม่เล่นมุกมันต้องมันต้องขาดใจตาย
ไม่เว้ยมันมันมันเป็นสีสัน เนี่ยมันเป็นพันนี้มันเป็นพันนี้ คุยกับกูทุกคนอ่ะ
เคยกูเคยเล่น
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ไอ้มุก
สัตว์อยู่ๆก็มาชวนฮอนบ้าว่ะ
มันมันคุยกับกูมันก็เป็นอย่างนี้ทุกคนแหละแต่ถ้าคุยอะไรโน่หงอยทุกกูไอ้เหี้ย
โอ้กูกูเคยหน่อยกูถามเลย
ดูไรโน่กูตบโชว์เลย
รับคนไอสัตว์เกะกะ
โอ้ยังโง่เลย
เจนเยอะเยอะ
ฮะ
เยอะห้องมึง
อะไร
กูตรงที่มึงยืน
เออดีใจด้วย กูก็รู้แล้วสวยโต๊ะ น้ำเสียงมัน พอหอเฮี้ยว
ตก
โอ้โหแล้วฝนตกอีก
อ่า
กูหลุดแน่
เอิร์ธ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 
ฮะ
ตาย
อ้าว ตาตาหลังพ่อมึงอ่ะโทษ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 
ๆมึงตื่นเต้นคุยอะไรกันเนี่ย คนจงมาคนจงมา
ไอสัตว์ตื่นเต้นเนี่ยมึงจะพาไปโดนตบเนี่ย
ฮะ
จะพาพวกกูไปโดนตบเนี่ยมันยังไม่ตื่นเต้นวะ
กูกลัววะ
โดนจนชินแล้ววะ
ตัวนี้ไม่ชินอีกเหรอ
มีวันไหน
เมื่อวานยังชินเลย
วอกี่โมงวะกี่โมงกี่โมง
สี่ทุ่ม
อะไรสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มเหรอ
สามทุ่มสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มถึงห้าทุ่ม
โอ้ยมึงมองเดี๋ยวเถอะ
ขนาดนั้นก็ไม่วอหรอก
ให้แบงค์คุมแหวนดิ
เดี๋ยว เฮ้ยว่าแต่น้องดำมาคุมแรง
ใครเล่นพารา
นั่นดิ
สัตว์รับ
อ่ากูคุมแรงกูเองกูเองมา กูเอง
อะไรอะไร
กูเอง
เป็นอะไร
มึงเข้าใจอะไรผิดป่ะเอิร์ธมึงเล่นผีได้ดีอยู่แล้ว
คุมแลนมันคุมยังไงเอิร์ธ
ดูนี่ไงโหรีมอกรีพูม่าโดนโคน
รีมอก
ก็เหรอ
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูไปเอาบีล็อบตี้มาคุมแลนให้ ไปจ่ายซิกเซน
ไม่ถูก
ไม่
อ่ะแล้วมึงคุมอะไรนะ
มึงไม่ต้องรู้หรอก
ว้าว
มันมีหลักการด้วยการคุมแรง กูยังคุมไม่ได้
โอ้สัตว์